อ่าอันนั้นอันนั้น
ได้แล้วใช่ไหมคะไอ้นี่ไม่เห็นบ่นอะไรเลยนะอันนี้ไม่เห็นบ่นอะไรเลยนะคะคำสำคัญนี้ก็มีวัฒนธรรมที่กำลังเลือนหายนะคะจวงกรูแพลโดมรดกภูมิปัญญาและกลุ่มชาวไทยเชื้อสายเขมรเห็นไหมคะเขาอธิบายแค่วัฒนธรรมที่กำลังจะหายจวงกรูแล้วก็มรดกภูมิปัญญาแล้วก็กลุ่มชาวไทยเชื้อสายเขมรแต่นี้มาดูการเขียนของเขาอันนี้ abstract ของเขานะคะอ่าอันนี้ abstract ของเขานะคะอ่านี่อันนี้ก็คือ keyword ของเขานะคะที่เขาทำมานะคะทำมาก่อนนะคะทีนี้ความเป็นมาและความสำคัญและปัญหาความเป็นมาความสำคัญและปัญหาเขาพูดเห็นไหมในประเทศไทยดินแดนภาคอีสานมีกลุ่มชาวไทยเชื้อสายเขมรได้เข้ามาอาศัยในดินแดนแถบนี้มาหลายยุคหลายสมัยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี่คือตัวอ้างของเขาเห็นไหมคะอาจารย์เห็นไหมนี่เขาทำนี่เวลาอ้างอ้างแบบนี้ตัวอ้างในเนื้อหานะเขาอ้างสิริพรสุเมธารัตน์ใส่ชื่อนามสกุลแล้วก็สองห้าสามห้าพศที่เขาเขียนงานนั้นและก็หน้าที่เขาเอามาสามเจ็ดสองนะคะอ่าเขาก็พูดของเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆของเขานะคะจากความสำคัญที่เขาก็เลยต้องการศึกษาอะไรนี่คือวัตถุประสงค์ของเขาเห็นไหมคะอันนี้คือวัตถุประสงค์ของเขานะหนึ่งเพื่อศึกษาความเชื่อที่มีต่อจวงกรูสองเพื่อศึกษาบทบาทสามเพื่อวิเคราะห์คุณค่านะคะที่มีต่อจวงกรูทีนี้มาดูขอบเขตเห็นไหมคะนี่ขอบเขตแบบนี้นะขอบเขตด้านเอกสารได้แก่นะได้แก่หนังสือประวัติศาสตร์เมืองสุรินทร์หนังสือศิลปวัฒนธรรมประเพณีกับภูมิปัญญาท้องถิ่นและงานวิจัยบทความทางวิชาการที่ปรากฏในแหล่งต่างๆที่เชื่อถือได้เห็นไหมคะพอเรามาขอบเขตด้านพื้นที่เขาศึกษาอยู่ประมาณสองพื้นที่ก็คือบ้านสวายกระดานบ้านสวายหมู่สิบแล้วก็บ้านกระดานหมู่แปดเขาศึกษาสองพื้นที่ของเขานะคะเขาก็หนึ่ง สองขอบเขตด้านกลุ่มเป้าหมายเขามีใครบ้างคะเขามีกลุ่มเป้าหมายของเขาก็จะมีชาวบ้านบ้านสวายห้าคนบ้านกระดานห้าคนพระภิกษุสงฆ์สามรูปปราชญ์ชาวบ้านสองครูบาหรืออาจารย์ที่นำในการประกอบพิธีกรรมเนี่ยสองคนและผู้ที่มีประสบการณ์เนี่ยสิบคนรวมทั้งสิ้นยี่สิบเจ็ดรูปคนนะอ่ารวมทั้งสิ้นยี่สิบเจ็ดรูปคนทีนี้ขั้นตอนการศึกษาเนี่ยเขาเขียนแบบนี้นะคะเห็นไหมได้ลงได้ลงพื้นที่สำรวจตามบริบทอาจารย์ก็เขียนเลยได้วิธีดำเนินการศึกษารูปแบบการศึกษาเป็นการศึกษาเชิงคุณภาพนี่เห็นไหมตรงนี้ต้องไปปรับใหม่นะคะวิธีขั้นตอนการศึกษาหรืออาจารย์ว่าวิธีดำเนินการศึกษาก็ได้อาจารย์ก็ลงไปเลยว่าหนึ่งได้ลงพื้นที่สำรวจตามบริบทพื้นที่ ของชุมชน ชุมชนของท่านคือชุมชนไหน จุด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  สอง ลงศึกษาพื้นที่ปราสาท ตะเปียงเตีย ตำบลอำเภอจังหวัดนะคะ อย่างนั้นก็ได้ สาม ได้ติดต่อลงพื้นที่เพื่อสัมภาษณ์กลุ่มเป้าหมาย ได้แก่ปราชญ์ชุมชน ผู้นำชุมชน ผู้ประกอบการ ผู้เกี่ยวข้องในการประเพณีที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของชุมชน และตัวที่สี่ก็คือสรุปผลตามกรอบประเด็นการศึกษา และนำเสนอเผยแพร่ ก็คือนำเสนอเผยแพร่ก็คือเมื่อเขียนงานจบแล้ว ทุกท่านก็จะต้องมานำเสนอหน้าชั้นนะคะ นำเสนอหน้าชั้นเป็นรูปเป็นรูปแบบ PowerPoint แต่ตัวงานของท่านเนี่ยต้องปริ้นแบบนี้ออกมานะ เนี่ยแบบนี้ออกมาให้อาจารย์สองชุดนะคะ ให้อาจารย์สองชุด แล้วตัวเองก็นำเสนอแบบ PowerPoint เพื่อนก็ฟัง เนี่ยนำเสนอและเผยแพร่นะคะ ทีนี้เกณฑ์ในการคัดเลือกพื้นที่ อาจารย์มีเกณฑ์คัดเลือกพื้นที่อย่างไร เนี่ยนะอาจารย์หายเกณฑ์ในการคัดเลือกพื้นที่ไปเนาะ เกณฑ์ในการคัดเลือกพื้นที่ก็คือหนึ่งเพราะเป็นพื้นที่ตามเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม การทำจวมกรูแพลโดง เป็นและเป็นเส้นทางโบราณของชุมชน สอง เป็นกลุ่ม ชุมชนที่มีการทำจวมกรู มีความเกี่ยวข้อง มีความสัมพันธ์ มีความเป็นมาที่ยาวนาน และมีความเกี่ยวพันด้านพระพุทธศาสนา มีวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อพิธีกรรมและบทบาทในกลุ่มชน สาม เป็นพื้นที่การศึกษา พื้นที่ในการศึกษาเนี่ยรูปแบบของการศึกษาเนี่ยวัฒนธรรมที่กำลังเลือนหายเนี่ยสามารถพัฒนาในรูปแบบ ได้ แล้วก็สามารถเป็นแนวทางในการมีส่วนร่วมในการศึกษาในระดับมหาบัณฑิตดุษฎีบัณฑิตในสาขาวิชาสังคม ศาสนา วัฒนธรรม ปรัชญาได้ และเป็นพื้นที่ของกลุ่มชนที่ได้รับ ที่ได้ผลโดยถือเป็นแนวทางการพัฒนาเพื่อการรักษาวัฒนธรรมเศรษฐกิจของชุมชนอีกด้วย นะคะเนี่ยเขาบอกมาเลยว่าเขามีอะไรกี่ข้อกี่ข้อเขาก็เขียนของเขามาเลยมีทั้งหมดแปดข้อนะคะแล้วทีนี้เขาก็ขึ้นเลยอาจารย์ผลการศึกษาพบว่า เขาก็ขึ้นเลยที่ตั้งของชุมชนชาวไทยเชื้อสายเขมรเขาเอาที่ไหนคะอาจารย์ที่ตั้งของชุมชนโดยนำโดย เขาเอาบ้านสวายก่อน เขามีพื้นที่ของเขาสองพื้นที่ใช่ไหมเขาก็บอกว่าชุมชนบ้านสวายมีพื้นที่ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สิบตำบลหนองเหล็กอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ชุมชนสวายมีความเป็นอยู่เรียบง่ายถือปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณีมาแต่โบราณ ตามปู่ย่าตายาย แล้วก็ประกอบอาชีพค้าขาย ในเขตชุมชนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แน่เห็นไหม เขาวิเคราะห์ให้เราอีกนะ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ประกอบอาชีพข้าราชการ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ รับจ้างทั่วไป ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ในการทำงานเกี่ยวกับการเกษตรกรรม และ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทำงาน อ่า เจ็ด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ทำการเกษตร แปลว่าทั้งหมดมันมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คืออะไร เจ็ดสิบห้า แล้วก็ไปบวกข้าราชการอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคะ แล้วก็ไปบวกรับจ้างทั่วไป สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคะ แล้วก็ทำการเกษตร ค้าขายอีก สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเขา ทางด้านทิศตะวันออกติดกับอะไร อาจารย์อย่าลืมนะ บ้านของตัวเอง บ้านสัก บ้านตาโมม ทางทิศเหนือติดกับบ้านอะไร ทางทิศใต้ติดกับบ้านอะไร ทางทิศตะวันออกติดกับบ้านอะไร ทางทิศตะวันตกติดกับบ้านอะไร มีถนนสายไหนตัดผ่านหมู่บ้านนี้ไหม ถ้าหมู่บ้านนี้นะ มีสาธารณูปโภค หนึ่ง มีสระน้ำใหญ่ สอง มีโรงเรียน โรงเรียนอะไร สาม มีอะไรนะ ศาลาประชาคม สี่ มีองค์การบริหารส่วนตำบล ห้า มีสถานีอนามัย ถ้ามันมีแหล่งสำคัญท่านเขียนมาเลย ว่าในหมู่บ้านหรือชุมชนเนี้ยมีสาธารณูปโภคอะไรบ้าง เพื่อให้รู้ว่าบ้านสกาดของท่านน่ะมีโรงเรียนหนึ่งแห่ง มีองค์การบริหารส่วนตำบลหนึ่งแห่ง มีโรงพยาบาล มีอนามัยตำบลหนึ่งแห่ง มีศูนย์กศนหนึ่งแห่ง มี เด็กเล็ก ศูนย์วัยเด็กก่อนเกณฑ์หนึ่งแห่ง ทางทิศเหนือของบ้านตาโมม ทิศเหนือติดกับบ้านสกาด ทิศใต้ติดกับบ้านสน บ้านสนหมู่อะไร ทิศตะวันออกติดกับบ้านอะไร ทิศตะวันตกติดกับบ้านอะไร อย่างเงี้ยนะคะอาจารย์ เพื่อที่เขาจะได้ทราบว่าชุมชนที่ท่านไปศึกษานั้น โดยบริบทที่ตั้งของชุมชนเนี่ยมันเป็นอย่างไร แต่ถ้าคนที่เขาเก่งๆนะ เขาจะวาดภาพแล้วก็จะให้เห็นว่าทิศเหนือทิศใต้มันเป็นยังไงในสมัยเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว แต่สมัยทุกวันเนี่ยเขาเข้าไปที่ Google Earth ไปที่จานดาวเทียม แล้วก็ไปที่บ้านตาโมม แล้วก็ให้มันจานดาวเทียมมันฉายลงมาที่บ้านตาโมมเลย และให้เห็นบริบทของบ้านตาโมมเป็นภาพบ้านตาโมมเลย แล้วเขาแคปเฉพาะแต่บ้านตาโมมนั่นแหละ เอามาไว้ในไอ้ตรงเนี้ย เนี่ยเอามาใส่ในภาพตรงเนี้ย และอธิบายตามภาพเลย อันเนี้ยง่าย อันเนี้ยง่ายนะคะ เราก็เข้าไปที่ Google Earth แล้วก็พิมพ์ว่าบ้านตาโมมตำบลนี้อำเภอนี้จังหวัดนี้แล้วก็ให้มันซูมให้เห็นภาพหมู่บ้านเขาที่มันฉายลงมาจากข้างบนเนาะเราเลือกเอาที่ภาพมันสวยๆแล้วก็แคปตรงนั้นมาแล้วก็มาวางในงานของเรา บอกว่านี่คือที่ตั้งของชุมชนบ้านตาโมม มันมีอะไรในนั้น แล้วก็บอกว่าชุมชนบ้านตาโมมพื้นที่ที่เราศึกษาเนี่ยเป็นหมู่เป็นบ้านตาโมมหมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัด เป็นชุมชนแบบแบบนี้ทำนาอย่างนี้อ่ามันมีมันมีปลูกอ้อยไหมมีปลูกยางพาราไหมมีปลูกมันสำปะหลังไหมแล้วเราจะเรียกแบบนี้ว่าอย่างไร เพราะเขาไม่ได้ทำนาอย่างเดียวเนาะทุกวันนี้คนมันผสมผสานกันหมดแล้ว และอาชีพอื่นมีไหมอย่างเช่นรับราชการ ถ้ารับราชการน่ะมันประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ ที่คนรับราชการเป็นครูเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นหมอเป็นอาจารย์เป็นอะไรมีไหมกี่คน แล้วก็โดยส่วนมากในชุมชนเนี้ย นิยมในการ ทำอาชีพส่วนตัวเป็นอาชีพอิสระ แล้วนอกจากนั้นก็จะเป็นการค้าขาย เหมือนกับเราไป survey บริบทของของพื้นที่ตรงนั้น แล้วเราก็เอามาเขียนเหมือนเหมือนให้คนอ่านและเห็นภาพแบบเราอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์นี่คือชุมชนนะคะอ่าแต่ตอนนี้เขาใส่เป็นภาพเห็นไหมภาพชุมชนของเขาเป็นแบบนี้แบบนี้ก็ได้ โดยที่ใส่ว่าภาพชุมชนบ้านสวาย ภาพชุมชนบ้านสวายเห็นไหมภาพหนึ่งภาพสองของเขานะคะ ที่มาของภาพนายประทีปสิริดี ยี่สิบแปด มกราคม สองห้าหกห้า เห็นไหมเนี่ยแปลว่าภาพนี้ไม่ใช่พระเป็นคนถ่าย แต่พระหรือเจ้าของงานเนี่ยไปขอกับคนนี้ให้เขาถ่ายมา แล้วก็ใส่ชื่อเขา ฉะนั้นภาพอะไรที่เราถ่ายเองต้องบอกว่าเราเป็นคนถ่าย แต่ภาพไหนที่ได้มาจากองค์การบริหารส่วนตำบลก็บอกว่าได้จากองค์การบริหารส่วนตำบล แล้วก็ลงวันเดือนปีให้เขา แล้วก็แต่ต้องบอกด้วยนะว่าองค์การบริหารส่วนตำบลอะไร เพราะเมื่องานนี้มันถูกเผยแผ่ออกไปปุ๊บ องค์การบริหารส่วนตำบลเขาก็จะมีหน้ามีตา เขาก็จะบอกว่ารู้สึกว่างานของเขามันปรากฏในเอกสาร คนสามารถมาขอแบบนั้นแบบนี้ได้ เหมือนกับเรา เชิดชูนะคะ เชิดชูกับคนที่เป็นเจ้าของภาพจริงๆ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เพราะเวลาถ้าภาพไหนที่เราไม่ได้ถ่ายจริง แต่เรานำภาพมาจากคนอื่น แต่ถ้าคนนั้นเขาไม่ได้ฟ้องร้องเราก็แล้วไป แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ว่าภาพเนี้ยเป็นภาพอาจารย์ yasothara ถ่ายไว้ แล้วหวงมากเลยภาพเนี้ย แล้วท่านก็อยากได้ภาพนี้เอามาใส่ในงานของท่าน แต่ท่านแทนที่ว่าท่านจะอ้างว่าดอกเตอร์ยโสธราศิริภาประภากรเป็นคนถ่าย แล้วก็เอามาจากวันเดือนปีอะไรและเป็นภาพอะไร ท่านกลับไปบอกว่าท่านเป็นคนไปถ่ายมาเอง และปรากฏว่าวันหนึ่ง อาจารย์ yasothara อ่านเอกสารไปเห็นภาพนี้พอดี เป๊ะ ภาพของฉันนี่นา อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ โยมก็ไม่ยอม โยมก็ฟ้องท่าน เตรียมตัวจ่ายเงินเยอะๆได้เลยนะอาจารย์ เพราะฟ้องในอุตลุดกันไอ้แบบนี้นะ แปลว่าท่านละเมิดลิขสิทธิ์ภาพ ที่โยมไม่ได้อนุญาต แต่ถ้าอนุญาตแล้วหรือไม่อนุญาต คุณก็ยังสามารถใส่ชื่อนามสกุลฉันได้ ฉันก็ยังโอเคนะ ไม่ว่ากัน แต่นี่คุณ คุณใส่ว่าเป็นคุณถ่ายอ่ะ ไม่ใช่ฉันถ่ายนะ แบบนี้เป็นต้น แต่ถ้าเป็นกรณีที่ท่านไปให้ลูกศิษย์ถ่าย หรือท่านอาจจะแวะไปถ่ายเองแบบนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะ แต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่ชาวบ้านเขาถ่ายกันเล่นๆ แต่ว่ามันเป็นภาพที่สวย แล้วท่านขอมากรณีนี้เป็นกรณีพิเศษได้ แต่เมื่อใดก็ตามที่มันเป็นภาพที่อาจารย์ yasothara ถ่ายศาลปู่ตา แล้วภาพนั้นมันเป็นภาพที่อาจารย์เอาไปเขียนงานแล้วตีพิมพ์ไปแล้วเมื่อปีที่แล้ว แล้วอาจารย์หลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อเป็นคนไปถ่ายมา และหลวงพ่อลงพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านี้ สะ อ่า เวลาเราไปฟ้องกันนะคะ เวลาไปฟ้องกันมันก็จะมีการโชว์หลักฐานของตัวเองใช่ไหม โยม yasothara ไม่ต้องไปโชว์อะไรเยอะค่ะ โยม yasothara ก็แค่ปริ้นเอกสารที่อาจารย์ yasothara ทำแล้วก็ไปตีพิมพ์แล้วในพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่ไงภาพของฉันเห็นไหม เหมือนกันเป๊ะของเขาเลยต้นไม้อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น ดอกไม้อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น คนหัวโล้นๆแบบนี้ก็อยู่อย่างนั้น เป๊ะเลย แล้วเขาก็จะมีการเอาภาพนี้ไปตรวจ ไปตรวจความถี่ ไปตรวจความเข้มข้นของภาพ ปรากฏว่ามันก็ไปวิ่งหาภาพของอาจารย์ yasothara ที่เขียนงานไว้แล้วเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว มันหลอกกันไม่ได้อาจารย์ภาพหนึ่งยังหลอกกันไม่ได้ เห็นไหมในเว็บใน Google มันถึงภาพว่า ก่อนที่นำภาพไปใช้ระวังภาพอาจจะมีลิขสิทธิ์ ความหมายของคำว่าลิขสิทธิ์นั้นก็คือว่าภาพนี้อาจจะเป็นภาพของของคนที่เขาถ่ายมาเพื่อขาย เพราะเดี๋ยวนี้มันมีการถ่ายภาพเพื่อขายด้วยอาจารย์ เออ เวลาคนจะมาขอซื้อกับโยมเนี่ยโยมก็ขายภาพไป เพราะมันเป็นภาพที่อาจารย์ yasothara เป็นคนถ่ายมาฉันมีสิทธิ์ที่จะขายได้ หรือฉันเป็นเจ้าของภาพ ดังนั้นเมื่อมันมีการจดลิขสิทธิ์แล้ว คุณไม่สามารถเอาได้เลยในภาพนั้น ดังนั้นการที่ท่านจะไปเอาภาพมาจากเว็บจากเน็ตจากอะไรเนี่ย มันก็ต้องระวังนิดหนึ่ง อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ แบบนี้เนาะ เนี่ยมีอาณาเขตเห็นไหมคะ อ่า มีอาณาเขตนะ ทิศเหนือติดกับบ้านลำหอก ทิศตะวันออกติดกับบ้านลมพุก ทิศตะวันตกติดกับหมู่บ้านสวาย ทิศใต้ติดกับ อ่า บ้านลูกช้างนะ เขาก็ใส่มาภาพกระดานของเขามา ชุมชนนี้เป็นชาวไทยเขมรพูดภาษา เขมรเป็นเป็นภาษาพื้นบ้าน มีความเชื่อต่อจวมกรูเนี่ยแปลว่าบ้านนี้เขาเชื่อจวมกรูนะเขาทำจวมกรูนะ แล้วก็จวมกรูนะมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิต และการใช้ชีวิตและปรากฏในพิธีกรรมต่างๆด้วย ทีนี้เสร็จหมู่บ้านเข้าไปแล้ว พอเรามาเรื่องที่สองปุ๊บเขาขึ้นจวมกรูเลยเห็นไหมคะอาจารย์ เขาขึ้นจวมกรูแพลโดงเลย จวมกรูแพลโดงเครื่องบูชาของชาวไทยเชื้อสายเขมรท่านอาจารย์ดูวิดีโอให้โยมด้วยนะ ท่านอาจารย์คะ โอเคอยู่ใช่ไหม ค่ะ เนี่ยโยมก็ไม่ค่อยอยากจะพูดกับคนฉลาดเท่าไหร่หรอก แต่ถ้าคนที่เขาไม่รู้ อาตมาไม่ได้เข้ามาเรียนอาตมาไปฟังวิดีโอตรงไหนได้บ้าง เนี่ยพยายามที่จะอัดวิดีโอให้ทุกท่านได้เห็นเนี่ยเพื่อที่ว่าใครไม่ได้มาเนี่ยก็เข้าไปฟังในวิดีโอ เข้าใจไหมคะนี่สงสารกันขนาดนั้นนะที่ไม่ได้มาบางทีคนเขาไม่ได้มาเขาเข้าไปดูในวิดีโออาจารย์ yasothara พูดแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ให้มันเหมือนกับว่าเขาได้มาเรียนกับเรา บางทีเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องการเดินทางเรื่องปัจจัยเรื่องหลายอย่าง ดังนั้นเราก็สงสารเพื่อนเนาะอยากให้มาเพราะการเดินทางโยมเคยเคยเคยรู้ดีว่าการเดินทางมาเรียนมันเป็นยังไงทั้งทั้งที่โยมอยู่ในเมืองนะฮะแต่โยมเดินมาเรียน สมัยนั้นโยมเดินมาเรียนตั้งแต่เช้าอาจารย์โยมกินมาม่านะคะตื่นตีห้ากินมาม่าแต่เช้าแล้วก็เดินมาจากในเมืองเดินเลาะเลาะตรงเทคโนมาแล้วก็ข้ามถนนมาแล้วก็เดินมานะคะพอเราเดินมาเสร็จแล้วตอนเที่ยงมาไม่มีเงินซื้ออาหารกินก็ไปหา ท่อประปาเพื่อนเราที่เป็นพระเหมือนกันเงินทองเขาไม่มีก็ไปนั่งแชร์กันอยู่นั่นบางทีได้เงินมาร้อยหนึ่งอย่างเงี้ยเราต้องซื้อของเยอะๆมาแล้วก็ต้องแบ่งเพื่อนที่เป็นพระกิน พระก็ตักใส่จานอ้าวยโสธรากินไปตรงนี้อ้าวเราก็ให้ท่านกินส่วนหนึ่ง พระก็ไม่มีเงินมา แล้วก็ถามว่าโยมไม่อาตมาไม่มีเงินกลับบ้าน สมัยนั้นคือขึ้นรถโดยสารเขาเอาหกสิบห้าบาท ทุกวันนี้เขาเอาเป็นร้อย หกสิบห้าบาทตอนนั้นอาจารย์มาส่งหกห้าไปหกห้านะแต่สมัยของที่โยมเรียนเนี่ยมันมีรถโดยสารขี่เข้ามาถึงในมหาลัยเลย พระเรากริ้วชุดเหลืองนะโยมแทบไม่ได้นั่งอ่ะจนทุกวันนี้โดยสารไม่กล้าเข้ามหาลัยเพราะมีแต่พระบางทีเขาเลิกก่อนเขาก็ไปก่อนท่านี้ไอโยมจะนั่งอยู่กับรถก็ไม่กล้านั่งใช่ไหมกับพระเยอะใช่ไหมโยมผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเวลาพระสมัยนั้นเขาเก็บครึ่งราคาเนี่ยคนละสิบบาทต้องเก็บพระห้าบาท เขาก็ว่าไม่คุ้มเขาก็เลยไม่อยากเข้ามหาลัยอาจารย์ที่มาจากหมู่บ้านข้างหลังที่เขาขี่มาเขาเข้ามหาลัย ถ้าคนละสิบบาทก็ต้องจ่ายห้าบาทใช่ไหมแต่โยมก็จ่ายสิบบาทเขาก็เลยเลือกไปเอาโยมดีกว่า ก็เห็นเป็นบางครั้งที่เห็นพระเราวิ่งตามรถโดยสารเพราะตกรถมีเยอะแยะเลยอาจารย์โยมเดิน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 กลับบ้านจนโทรศัพท์ไปหาไปหาพ่อพ่อไม่หนูไม่เรียนแล้วนะหนูจะเลิกเรียนแล้วไม่เอาแล้วหนูลำบากมากเลยแบบนั้นแบบนี้ พ่อก็เลยบอกว่าเออก่อนที่เองจะเลิกเรียนเองฟังพ่อเด้อพ่อเนี่ยทำงานทำนามาหกสิบปี ก้มเงยก้มก้มเงยเงยอยู่ในท่านี้มาหกสิบปีเลี้ยงพวกเองกว่าจะโต พ่อของโยมเนี่ยมีเมียสี่คน แม่เป็นคนที่สี่ คนแรกกูก็ดำนาเลี้ยงลูก คนสองดำนาเลี้ยงลูก คนสามดำ คนสี่ยังดำนาเลี้ยงลูก ดูสิ มีอาชีพแค่การดำนาอย่างเดียว มันลำบากนะลูก ถ้าลูกไม่อยากลำบากก็สู้เรียนไป เผื่อวันหนึ่งมันจะเปลี่ยนอาชีพของตนเอง อย่างน้อยแทนที่จะเป็นแต่ชาวนา มันก็ยังไปสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้าน สมัครเป็นอบต สมัครเป็นครู เป็นโน่นเป็นเนี่ย มันไปได้ เพราะคนเรามีความรู้ความสามารถ มันพัฒนาไปได้นะลูก ถ้าลูกอดทนวันนี้ลูกจะสบายในวันหน้า ถ้าวันนั้นถ้าโยมไม่เดินตามทางของพ่อและไม่เอาคำพ่อ วันนี้ก็คงไม่เกิดคำว่าด็อกเตอร์ yasothara จนทุกวันนี้พ่อก็จนตายหนีจากแล้ว แกก็ยังไม่ได้มากินกับเราสักบาทสักสลึงเลย ตั้งแต่เรียนจบมาตั้งแต่ได้งานทำ แกก็ยังไม่ได้กินกับเราสักบาทสักสตางค์ แกก็ตายไปก่อนเรา ก็เหลืออยู่แต่แม่ เห็นไหมคะอาจารย์ว่าโลกนี้มันไม่ค่อยได้ยุติธรรมหรอก เวลามันเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็น ดังนั้นสมัยแต่ก่อนที่โยมมาเรียนน่ะ ครูเขาไม่ค่อยแคร์นักเรียนเนาะ เขาเข้าปุ๊บเขาพูดเลย พูดปุ๊บเขาออกไปเลย มาก็มาไม่มาก็ไม่ต้องมานะ เรียนจบก็จบไม่จบก็แล้วแต่เธอไม่เกี่ยวข้องกับฉัน แต่ทีนี้ในฐานะเราเป็นเด็กนักเรียนอย่างเงี้ยอาจารย์เข้าใจไหม แล้วเราน่ะเคยนั่งเรียนกับพระมาก่อนแล้วเรารับรู้ปัญหาของเขา เราเองก็มีปัญหาเขาเองก็มีปัญหา พระนี่ได้เงินจากไหน ถ้าโยมไม่ตาย ถ้าไม่ไปงานแต่งงานไม่ไปขึ้นบ้านใหม่ ถ้าโยมเขาไม่มีพิธีกรรมเนี่ย พระไม่ได้กินนะ พระไม่ได้เงินมานะอาจารย์ ฉะนั้นเงินห้า ห้าสิบบาทร้อยหนึ่งเนี่ย บางทีต้องคิดหาหาวิธีจนกว่าจะได้ซึ่งปัจจัยกว่าจะส่งเสียตนเองได้ แต่ทีนี้โยมที่เขามองเขามองว่าพระมีเงิน อืม พระมีเงิน แบบไหนก็เรียกว่าพระมีเงิน เพราะพระนี่ก็นิสัยดีอยู่อย่างหนึ่ง คือเวลาไปนั่งอยู่ที่ไหนนี่ ให้จนเคยตัว เห็นพระเห็นโยมนั่งอยู่ โอ้โยมกินไปนะ ไอ้พระนี่เชื่อบาปเชื่อบุญไง ทำบุญก็ได้บุญไหมนะ แจกทานก็ได้บุญบารมีใช่ไหม โอ้โยมกินไปเลยนะ เดี๋ยวอาตมาเลี้ยงเอง โยมแก่ๆมากินไปโยม เดี๋ยวอาตมาจ่ายให้ แล้วท่านจะไม่ให้เขาคิดว่าพระมีเงินได้ยังไง ไอ้ทั้งทั้งพระเนี่ยผสมจนใช่ไหม ผสมจนนะ แต่โยมโยมวัยรุ่นยุคใหม่ก็มองว่าพระมีเงิน อ่า พระสังฆาธิการมี มันมีที่ไปพระที่มีชื่อเสียงมี แต่พระลูกวัดธรรมดา ถ้าไม่ได้ออกกิจด้วยนี่เขาไม่ได้เงิน ฉะนั้นรุ่นของโยมจึงมีการ support จากพ่อแม่ที่อยู่ทางบ้าน เขามีการส่งเงินให้ลูกเขานะวันละหนึ่งร้อย ลูกเขาเป็นหลวงพี่นะอาจารย์ เขาส่งมาให้หนึ่งร้อยบาท ท่านอยู่บุรีรัมย์ท่านต้องนั่งรถไฟมา แล้วรถไฟสมัยนั้นเขานั่งฟรีของพระแม่ชีเขานั่งฟรีนะตีห้า เขาก็อาศัยขึ้นรถตีห้าแหละมาเรียน แต่ว่ามาถึงปุ๊บก็ต้องนั่งรถมาเนี่ยเขาเอาสามสิบบาทสี่สิบบาท แต่แกก็วิ่งมาที่ศาลาลอยเพื่อที่จะขึ้นรถ แกทุลักทุเลส่งตัวเองเรียนจนจบปริญญาตรี จบปริญญาตรีไม่พอเสือกบัดทีนี้อ้าวสาธุอย่าว่าบาปเสือกอยากเรียนต่อป่ะหลวงพี่พวกเราเรียนต่อเนาะจบปริญญาตรีไม่ได้นะมันต้องปริญญาโทอย่างงี้ เสือกประกันกระโดดเรียนต่อแต่นี่หาเงินมาเดือนละหกพันเทอมละหกพัน สมัยนั้นไปหาเงินจากไหนเรียนหกพันอาจารย์ทำงานทุกอย่าง โยมทำทุกอย่างที่แลกมาซึ่งเงินนะอาจารย์จัดจัดงานศพจัดดอกไม้หน้าศพ เปลี่ยนชุดศพนี่ yasothara นะเวลาคนเขาตายเนี่ยเขาไม่กล้าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนชุดให้คนตายเขามาเรียก yasothara นะไปเปลี่ยนให้ และก็ฉันก็ชอบอยู่กับคนตายด้วยเพราะคนตายมันด่าคนไม่เป็น ใช่ไหมคะก็จัดการให้เขาก็ให้ห้าร้อยไปจัดดอกไม้งานศพเขาก็ให้พันหนึ่งพันห้าแล้วก็งานแต่งงานก็เห็นเราจัดไอ้ไอ้ไอ้ผ้าสีสวยๆนะอาจารย์ เออประดับผ้า ไอเราไม่เป็นนะหลวงพ่อหนูไม่เป็นแต่หนูไปหนูไปเห็นในใน YouTube เขาทำเขาขย้ำขย้ำเขาก็มัดมัดเข้าขย้ำขย้ำเขาก็มัดมัดเข้าไอเราไปนั่งทำตามอาจารย์บัดนั้นในงานเขาบอกว่าสวยสวยสวยอยู่ เราก็เลยได้ตรงนั้นนั่นแหละมาแต่ทุกวันนี้เห็นไหมคนเขารับจ้างทำบายศรีพิธีกรรมต่างๆรับจ้างจัดโต๊ะจัดอะไรพวกเราสู้เขาไม่ได้แหละมันไม่ใช่ยุคของการที่โยมต้องไปหากินแบบนั้นแต่ยุคนั้นคือคนมันยังทำไม่เป็นเราก็ได้กินไปใช่ไหมแต่พอมายุคนี้มันมีคนมีฝีมือเท่านั้นถึงจะหากินในการประดับดอกไม้การจัดง่าหน้าศพการจัดบายศรีบวงสรวงต่างๆเนี่ย มีพรงมีพราหมณ์ครบเซตมาเลยจับคนตายเขาก็มีครบเซตของเขาเลยอย่างพวกเราอาชีพเมื่อสิบปีที่แล้วเราทำไม่ได้แล้วอาจารย์ ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าเราเป็นคนสู้เรียนเมื่ออดีตมันเลยมานั่งสอนในปัจจุบันมันเลยมันเลยไม่ได้ไปนั่งทำแบบนั้นแต่เพื่อนของโยมที่ไม่ได้คิดจะทำแบบนั้นเมื่อสิบปีที่แล้วณปัจจุบันเนี้ยโยมก็ยังเห็นเขาไปโบกปูนอยู่แล้วก็ต้องมานั่งทะเลาะกันกับภรรยาว่าไม่มีงานทำบางทีไปรับเหมารับอะไรไปร่วมมือกับเขาเจ้านายไม่จ่ายเงินก็มีหลอกลวงกันก็มีมันก็เลยเป็นปัญหาครอบครัวที่ต้องหย่าร้างกัน โยมก็เห็นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยโยมก็เลยมานั่ง ทุกวันนี้เวลากราบต้องกราบ พระรัตนตรัยอุ้ยโยมกราบพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยโยมกราบแล้วโยมร้องไห้นะอาจารย์ โยมร้องไห้เพราะโยมนับถือสามสิ่งนี้มากแล้วก็โยมกราบเนี่ยที่ที่สี่ที่ห้าคือพ่อแม่กับครูบาอาจารย์เพราะถ้าไม่ได้พ่อฉุดช่วยความคิดตรงนั้นไว้น่ะวันนี้ไม่รู้โยมจะไปเป็นยังไงถ้าโยมไม่เอาคำคำนั้นของพ่อที่บอกว่าให้ลูกสู้เรียนเถอะ ลูกเดินจากจากที่ตรงนั้นมาที่นี่มันแค่ห้ากิโล แต่พ่อเดินตั้งแต่เด็กมาจนถึงวันนี้หกสิบห้าปี ที่ต้องทำนาและทำแต่นาและนั่งรอแต่ฝนทำแต่นาและรอแต่ฝน พ่อไม่อยากให้ลูกเป็นแบบนี้ ฉะนั้นลูกต้องตั้งใจเรียน แต่ถ้าลูกจะไม่เรียนก็ก็ไม่เป็นไร แต่ลูกจะต้องยอมรับกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต อย่าถือว่าพ่อแม่ไม่ได้สอนนะ ฉะนั้นโยมก็เลยไปนอนคิด เออสมัยเป็นหนุ่มสาวมันก็หาเอาแต่ความสบายเนาะใช่ไหมคะ ไม่อยากเรียนไม่อยากให้ใครมาสอน แต่พอมาณปัจจุบันโยมก็เลยรู้สึกว่า โอ้ฉันโชคดีจังเลย ฉันแค่มานั่งพูดในร่ม ครึ่งวันฉันก็ได้ไปพันห้าแล้ว ฉันบรรยายวันหนึ่งฉันได้ไปสามพันแล้ว ไปบรรยายอยู่ไต้หวัน ฉันก็ได้เดือนละเจ็ดหมื่นห้า แปดหมื่นแต่ถ้าทำงานตีพิมพ์ publication ด้วยก็ให้เรื่องละแสนนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นดอกเบี้ยเป็นการตอบแทนของมหาลัย เวลาเราตี